โอเคแล้วครับ วันนี้ก็อยู่กับผม PANDA DESUGA นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาปีกหรือ Elytra ในเกม Minecraft นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปฆ่ามังกรก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันในวิดีโอเลยครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้ว เราก็ต้องไปที่ Stronghold หรือซากโบราณสถานนะครับ ที่มีประตูมิติไปสู่ The End นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้ Eye of Ender นะครับ เพื่อไปยังซากโบราณสถานอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะว้าไปตรงหน้าประตูกันเลยนะครับ ใน 3 2 1 โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าประตูใน Stronghold หรือในซากโบราณสถานเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปคือเราต้องใส่ Eye of Ender นะครับ คืออันนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีเลยก็เราต้องใช้ 12 อันนะครับ อย่าลืมไปหาให้ครบนะครับ เสร็จแล้วเราก็กระโดดลงประตูมิติเลยนะครับ เสร็จแล้วคุณถามถ้าถามว่าถ้าไม่ฆ่ามังกรแล้วจะไปยังไง อย่างมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรามาถึงเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราหาจุดที่มันยื่นออกมาจากเกาะกลางมากที่สุดนะครับ เกาะที่เป็นลาน boss fight ของ Ender Dragon นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ต่อบล็อกไปประมาณ 1,000 บล็อกนะครับ 1,000 บล็อกนะครับ นี่คือต้องใช้ความพยายามหน่อยเลยนะครับ เพราะว่าไอมิติ N The End เนี่ย มันเชื่อมกับ End City นะครับ ต่อไป 1,000 บล็อก แต่ผมจะไม่ต่อให้ดูในวิดีโอนี้นะครับ เนื่องจากจะใช้เวลานาน ผมก็จะบินไปเลยนะครับ ดูทางขวาบนนะครับ ตรงที่เป็นบวก 200 กว่าๆตอนนี้นะครับ ถ้ามันถึง 1,000 เมื่อไหร่ มันน่าจะถึง เกาะที่มันเป็น End City แน่ๆเลยนะครับ ดังนั้นเราสิ่งสำคัญคือเราต้องเตรียมบล็อกไปให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ End Chest แล้วก็พวกอุปกรณ์เกียร์ต่างๆนะครับ เป็นถ้ารวยแล้วแบบเป็นเพชรแล้วอย่างเงี้ยต้องเอาพวกชุดเกราะเหล็กหรืออุปกรณ์เหล็กไปก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นก็เริ่มจะเห็นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะห่าง พวกนี้จะห่างอยู่จากเกาะหลักประมาณ 1,000 กว่าบล็อกนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของมันนะครับ ซึ่งนี่ครับ เราต่อมาประมาณ1,000บล็อกเราก็จะเจอเกาะ แล้วเราก็ต้องข้ามเกาะไปนะครับ เพื่อหาพวกอันนี้นะครับ พวก End City ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะเจออันที่ใหญ่หรือเล็กนะครับ อันนี้ผมเจออันที่ใหญ่เลย ก็เป็นโชคที่ดีครับ ซึ่งปีกก็จะอยู่ในเรือนะครับ เราต้องต่อตัวขึ้นมา หรือจะโดน shulker เนี่ยยิงขึ้นมาแล้วมันก็ลอยขึ้นมาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจอปีกนะครับ นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วเก็บมา ผมเมื่อกี้ไม่ได้เปิด Survival นะครับ มันก็เลยหายไปเลยนะครับ นี่นะครับ คือวิธีการได้ปีกมาโดยที่ไม่ต้องไปฆ่า Ender Dragon นะครับ อาจจะตายบ่อยหน่อยเพราะว่าช่วงแรกๆ Ender Dragon จะบินมาชนเรา เราก็จะตกแล้วก็ตายเลยนะครับ ของก็จะหายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเตรียมของมาเยอะนะครับ ถ้าไม่พอก็กลับไปเอาใหม่ แค่นั้นนะครับ ก็ของไม่พอปุ๊บก็กระโดดกลับ ถ้าใครรวยหน่อยก็เอากล่อง Ender นะครับ มาตั้งไว้แล้วเก็บของแล้วก็กระโดดลงไปนะครับ แล้วพอของมาครบใหม่ก็ ค่อยมาเอาของในกล่อง Ender นะครับ หรือ พอมาถึงนี่เสร็จปุ๊บก็เอากล่อง Ender เก็บปีกแล้วก็โดดลงไปเลยนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าไม่เสียดายของ ก็นี่ครับเป็นวิธีการหาที่ น่าจะง่ายที่สุดแล้วมั้งครับ โดยที่ไม่ต้องฆ่า Ender Dragon โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมหรือ live stream ใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again next time ครับ บ๊ายบายครับ